สบายดีเด้อ เอฟ ซี ทุกคน เบิ่งออกมาก็ได้ อันนี้อันนึงนี่เด้อพี่น้องโอนมาถามเวียกให้น้องคิงพี่น้อง สมัครหับสมัครพนักงาน ชายหญิง อยู่ห้านนี้ ทุกทุกอัน ทุกอย่างสิบสี่พันเนี่ยเนาะโอนถามแล้วพี่น้องเอ้ยเพิ่นหับแต่คนเลี้ยงเด็กน้อยบ่ฮู้ว่าน้อยส่ำใดส่ำเมฆบ่หรือแนวใดบ่ฮู้เงินเดือนสองล้านสี่ว่าซั่นสองล้านสี่สองล้านสองวะพังเมื่อกี้นี่เพิ่นเอาถามเพิ่นว่ากระเทยเอาบ่เพิ่นว่าบ่ฮู้ถ้าถามเจ้านายก่อนว่าซั่นโอเคเนาะพี่น้องไปทางอื่นก่อนบัดนี้ไปหาเลาะเบิ่งแนวอยากแนวกิน อ่า พี่น้องบ่ฮู้แนวสิซื้อ ซื้อมังกรโลหนึ่งเซาห้าพันกับข้าวต้มเวียด ไปสู่น้องลุงกินไปเมื่อมาซื้อเท่านี้แหละพี่น้อง อ้าวพี่น้องมาฮอดเฮือนแล้วน้องลุงเพิ่นหนึ่งเขาเด้อหนึ่งเขาถาแม่หนึ่งเขาระวังเด้อลวกเจ้าของเด้อหนึ่งเขาแล้วแล้วก็ต้มปลาทูเลยเด้อลูกเด้อแต่ว่ามากินหมากมังกรก่อนแม่ซื้อหมากมังกรมาสู่กินนี่กับข้าวต้มเวียดบ่ได้ซื้อดอกแนวอันเน็กของอยากของกินเพราะว่าหนึ่งปลายังเต็มเลย เต็มคันซามเลย แกะนะแม่อันนี้นะอืมอืมซื้อข้าวต้มเวียด มาสู่น้องลุงกินเอาลูกอ่ะอันนี้ยาอันนั้นพี่น้อง ยาขาแม่ท้อง ยาแก้แพ้คาราไมายคันน้ำคอนี่ เอามาทาคอกับแขนเป็นผื่นเป็นตุ่ม คันไปเบิด ก็เลยว่า ซื้อยาขาแม่ท้องมายันว่าเป็นแม่ท้องแม่ไข่อืมเป็นหาสิบพันซื้อยาปาดมังกรสู่ลูกกินก่อนข้าวหาพันสามหมากนี่เป็นเงินไทยก็สี่สิบห้าบาทบ่โอ้ย คลิปอีแม่เนาะพี่น้องเนาะอ้นบ่ได้เห็นได้พี่น้องได้อืมเราขายได้เราก็โพสต์เราได้อีแม่ได้เราบ่ได้เบิ่งได้ให้เพิ่นซะ บ่ฮู้จักอีหยัง โพสต์ลงไปอายขับคายขายขี้หน้าเขาเบิด ลูกเต้า กินลูก ไปถามเบียกให้นั่งขิง ถามเบียกอยู่หันแหละ ทุกอย่างมันสิบสี่พันนั่นแหละ ถามแล้ว ขายเครื่องขายของนั่นเขาบ่เอา เขาเอาแบบเอาไปเลี้ยงเด็กน้อยอะนะ ไปเลี้ยงลูกอันลูกจีนนั่นแหละ ไปใส่กับไปน้ำลาว ซักผ้าซักแพรให้เด็กน้อยอะนะ เงินเดือนสองล้าน กว่านิดหน่อยนี่แหละ บอกเขาว่าเป็นกระเทยเอาบ่ โอ้เขาว่าบ่แน่ใจค่ะถามเจ้านายก่อนเขาว่า อืม เขาบ่อยากหับปันไดเบิ่งลักษณะแล้ว มันว่าว่ากระเทยล่ะ เป็นกระเทยเนี่ยสมัครงานยากเนาะพี่น้องเนาะ เขาบ่อยากเอา จีนคือบ่มักกระเทยไว้เนาะ ก็คือฝรั่งแล้วมักกระเทย ฝรั่งมักกระเทยมักสาวดำๆมีจ่อยๆแห้งๆตาโกนๆ แพงแท้ๆข้าวต้มเนาะ ข้าวต้มอันนี้เนี่ย คนลาวได้เห็ดบ่แม่นคนเวียดเห็ดได้ แต่ว่ามันเป็น มันเป็นสื่อว่าข้าวต้มเวียด แต่ว่าบ่แม่นคนเวียด อืม ชู เอาบ่วงมานางลูกมาตักกินนี่ข้าวต้ม หมักไหม้แน่ เอาบ่วงมาคนละก้าน กินอันนี้จะก็อิ่มแล้วเขานี่ค่ะ อยากให้แม่จักสิให้แนวใดเราบ่ฮู้จัก คนตัดต่อบ่เป็นแล้วคือโพสต์แล้วนะ อืมบ่ฮู้อีก
โอ้
อ้ำอ้ำอ้ำ
อืมเน่เน่
อ้ำ อ้ำอ้ำ
เ
อ้ำอ้ำอ้ำ อ้ำ
นะ เอเอ
แซ่บบ่ลูก มักบ่ มันนำมาซื้อให้ เออมาถูกกันอยู่ ห้าสิบบาท เป็นเงินไทย
มัน
เงินลาวสามสิบพัน อืมหอมหวานทำ อันนี้ก็สี่สี่สิบห้าเลยพี่น้อง ก็หาพัน โอ้ยเจ้าลาวอยู่
มันบ่หวานมั้ง
อืม ที่เรากินนั่นนี่ก็อิ่มพร้อมกัน อิ่มไปกินข้าวแรงใช่ไหมจ๊ะ เราก็เผาอยู่ ยังเต็มพันซ้ำอยู่ กินอันเก่าฮะ บ่เห็นเขาต้องลุงซักอันนี้ จะขายแนวใดเนาะ
จืดแต่มันเสีย
หืม
มันมันมัน ชีชี ชี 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 ไปว่า แม่แม่
กินข้าวแรงอ่ะ
แล้วถ้ากินอัน
ต้มข้าวให้มา กินซะแม่ต้มเอง สะเลยเด้งกูจะฟาดสู้เด้
แม่ซื้อโหลดให้น้อง น้องเอายาไปเหล่นแทน
เอาเบิ่งลูกกล้องของลูกจะเฉยๆอยู่อัน เปิดกล้องอยู่เลย จะสนุกยังเฉย ต้มข้าวลูกก่อน เป็นข้าวสาร ตู้ต้องเอาปลาลงทาง ปิ่นเขานี่ก็เห็นแล้วก็หมองแต่งตัวข่อยเนาะน่ะเนาะ เห็นเบิด แม่นุ่งสลิปส่องแม่เฒ่าหมอน แม่ยืนนุ่งสลิปอยู่ในแม่เฒ่าหมอนถ่ายคลิปบันปินกล้องเขา
เรากิน
มักกะทัน
ทำไปเลยเห็น
ใครจะเห็นแม่บริหูว่าถ่ายคลิป มันก็ย่างไปย่างมาก็เว้าซื้อละ
แม่หมอนระบายจังเลย
ว่าอะไรโทษแม่พี่แล้วป่ะ บ่เบิ่งดีๆว่ะ ส่องเจ้าของ เจ้าของเป็นคนถ่ายเป็นคนโพสต์ มันจะหูนำ อัดคลิปเจ้าของ คลิปคลิปแม่เองแม่เฮ็ดลงไปแม่ยังบ่ได้เบิ่ง เบิ่งบางเทื่อซื่อๆดอก โพสต์ลงแล้วหาเบิ่งแนวอื่นพวก เนาะพี่น้องเอ้ยไปแหละคลิปนี้ก็ได้
เราบ่มักเบิ่งก่อน
มาเบิ่งดอกถ่ายแล้วแล้วโพสต์โลดมีเท่ามอนน่ะ อืม
เราว่า อืม